ครับสวัสดีครับ ในช่วง นั่งรอลูกค้านะครับเนาะ ก็ สิมาร้องเพลง สักหนึ่งผลงานเพลงนะครับเนาะของมนต์แคนแก่นคูนครับ <coughs> ชื่อเพลงว่า ยังฮักไผอีกได้บ่ครับ <coughs> ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอ้ายเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจักคือ เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวม่วนแตกวุ่นวุ่น มาติดต่อ กันหลายคือ นั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออ้ายได้ยากน้ำยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้ตนจนอดบ่ได้อีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่หัวใจ เจ้าจังมานั่งฮ้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่นจักน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ดีกรี ใจเจ้ามื้อนี้ ยังฮักไผอีกได้บ่
ครับ ก็จบไปนะครับเนาะ